น้ำท่วม สิบ พฤศจิกา ทำไมกรุงเทพไม่ท่วม แต่ปริมณฑลจม เดี๋ยว OneStockHome จะเล่าให้ฟัง เหตุการณ์นี้เขาเรียกว่า ปรากฏการณ์โดนัทครับ คิดภาพตามกรุงเทพคือรูโดนัท ส่วนเนื้อโดนัทเนี่ย นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา ตอนนี้เนื้อโดนัทกำลังรับศึกหนักสุดเลยครับ ที่นนทบุรี แนวคันกั้นน้ำพังไป สาม จุด ส่วนกรุงเทพชั้นในยังแห้งสนิท เพราะมีแนวป้องกันถาวร เลยเกิดภาพสับสน บางที่น้ำท่วม บางที่ไม่ท่วมครับ ต้นเหตุจริง ๆ มี สอง อย่าง อย่างแรกน้ำเหนือไหลมาประมาณ สองพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที อย่างที่ สอง น้ำทะเลหนุนสูง อ้าว แล้วที่หลักสี่ล่ะ อันนั้นไม่เกี่ยวเลยครับ นั่นน้ำฝน แต่ที่น่ากลัวคือ ที่ประทุมธานีน้ำมันไม่ได้ล้นคันกั้น แต่มันผุดจากท่อระบายน้ำ ส่วนอยุธยาน้ำก็รอดใต้ดินมาอีกทาง โอ้โห เหมือนเล่นซ่อนแอบเลยครับ สถานการณ์นี้ยังน่าห่วงถึง สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ใครอยู่ริมน้ำรีบไปเช็คท่อระบายน้ำกับรอยรั่วใต้พื้นหน่อยนะครับ เพราะน้ำคราวนี้อาจไม่ได้มาทางหน้าบ้านคุณก็ได้